สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชม Staria Premium สีขาวที่จะรอส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ แต่งรถเรียบร้อย รอ คิว ซี ต่างๆ แล้วก็เก็บความเรียบร้อยกับตัวรถที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งค่ะที่กำลังแต่งเสร็จแล้วรอ ในเรื่องของการลงไปล้างรถขัดเคลือบสีรถก่อนส่งมอบแล้วเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งให้กับลูกค้าค่ะ ฝั่งนี้ก็ เหมือนกันก็จะเป็นรุ่น Staria S ที่จะกำลังจะรอส่งมอบให้กับลูกค้าเหมือนกันค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นรุ่น Elite NS นะคะโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสีน้ำตาล ก็ลงมาใหม่ๆสดๆเลยค่ะพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในคิวแต่ถ้าช่วงปลายล็อตก็จะเป็นล็อตที่ลงมาก็อาจจะเป็นตัวสีน้ำตาลค่ะ แทนแทนแทนในสต็อกฮุนไดบางนาก็ยังมีเคต้าทั้งสองรุ่นนะคะ SE และ SEL ณตอนนี้เรามีเป็นสีขาวแล้วก็สีเทาค่ะสีเทาภายในจะเป็นสี two-tone นะคะดำน้ำตาลถ้าลูกค้าต้องการสีแดง SE และ SEL สามารถสั่งได้ค่ะมีให้เรื่อยๆค่ะ